ถามออฟในฐานะเป็นคนนั่งดิเป็นไง
ครับ โอ้โฮ จะบอกว่า <chuckles> ขอเปลี่ยนคำพูดทันไหมพี่เอ๋ คือแต่ว่าจุดหนึ่งที่เห็นชัดเลยพี่เอ๋คือเรื่องของตัวช่วงล่างว่าต่างกับตัว GR Sport ที่ขับมาอย่างได้ชัด เพราะแน่นอนเครื่องเดียวกันเกียร์เดียวกันเนี่ย feeling เนี้ยมันก็
แต่จุดหนึ่งเมื่อกี้นี้ลืมคุยกับออฟเรื่องเสียง
ครับ
ตอนนี้พี่เอ๋เข้ามาสิ่งหนึ่งที่พี่เอ๋ได้ยินคือเสียงกระจกบังลมหน้าเนี่ยพี่เอ๋
Special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel. I think they want me to settle. There's nobody on my level. They think that work is too stressful. I think that work is essential. The grind is all in your mental. And I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life soon. All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages.
กลับมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ คลิปนี้นะครับเรายังวนเวียนอยู่กับ Hilux Revo Off-Road Press Trip ครับ แต่เราเปลี่ยนคันครับ หลังจากที่เราได้ขับในตัวรุ่น GR Sport คราวนี้ครับ มันกลับขั้วกันเลยครับ เรากลับมาขับในตัว Standard Cab แต่เป็น 4x4 นะครับ ก็เป็นรถลุย อีกสำคัญอีกนิดนึงในคลิปนี้นะครับ เราจะไม่ได้เป็นบรรทุกคลิปที่ได้มานะครับ เป็นของน้องไดอาลาวนะครับ ลองไปดูตรงคลิปของน้องเขาได้ในช่อง Channel ของน้องได้นะครับ เพราะว่าเขาจะบรรทุกน้ำมาหนักประมาณสักประมาณ 600-700 โล แต่ขากลับครับพี่เอ๋นะครับกับน้องออฟที่สุดนะครับ จะขับคันนี้ตัวถังเปล่าๆกลับกทมกันกลับกรุงเทพกัน เดี๋ยวเรามาดูครับว่าไอการที่เราไม่บรรทุกเนี่ยมันจะเด้งดึงยังไง เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันในคลิปนี้เลยครับ
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go.
ครับเราก็ให้น้องออฟขับมาเป็นไม้แรกเลยนะครับ หลังจากที่เราได้ให้ทุกคนได้ดูว่าเราอ่ะจะได้ถูกเปลี่ยนมาขับ
ครับผม
เป็นไงบ้างออฟขับมาแล้วหัวเดี่ยวอย่างนี้
โอ้อยากเอาไปขนของเลยพี่
ฮะ
<chuckles>
คนอะไรดีครับเนี่ย
รู้สึกว่าวิญญาณนักขนเข้าสิงครับ
<laughs> เฮ้ยรถคันนี้คือวัยรุ่นสร้างตัวเลยนะพวกหัวเดี่ยว แต่ข้อพิเศษของคันนี้มันเป็นแบบ
เออ
4x4
ครับ
แล้วเราจะสังเกตไหมโตโยต้าไม่ได้ใช้คำว่าคันนี้เป็นออฟโรดนะ
อืม
แต่มันน่ะดูไซส์ที่ขับอ่ะเอาว่ามันสูงไหม
สูงครับ
เนาะ
แล้วคันนี้เขาไม่มีบันไดข้างมาให้เหมือน
ไม่มี
พวก GR Sport หรือว่ารุ่นอื่นรุ่น4ประตูรุ่นแคปเขาเพราะนั้นคันนี้ฮะต้องคนขับเนี่ยช่วงเท้าเนี่ยช่วงขายาวนิดนึงพี่เอ๋หรือไม่งั้นต้องปีนขึ้นหน่อย
เมื่อกี้นี้พี่เอกก็ปีนแต่ว่าเสา A เนี่ยจะมี
มือจับมาให้
ตัว มือจับมาให้นะ
ครับอันนี้ดีอันนี้ดี
อันนี้ ก็เลยแบบว่า feeling แต่ผิดกันอย่างหนึ่งอย่างที่บอกตอนต้นเมื่อกี้นี้นะครับว่าตอนนี้เรากำลังขับกลับจากเขาใหญ่มากรุงเทพ ซึ่งเมื่อวานนี้ ที่ขับมาเนี่ยช่องน้องไดอาลาวเนี่ยนะเจ้าท้องท็อปน้องไบค์เนี่ย รถมีการขนของ
อืม
นะครับมันก็จะนุ่มอันเนี้ยเชื่อว่าทุกคนเดาได้ออฟก็น่าจะเดาได้เหมือนกันนะว่าเวลารถกระบะเนี่ยเวลาเราขนของที่มีน้ำหนักเนี่ยความนุ่มนวลมันจะเกิดขึ้น
ครับ อ้าวจริงเหรอพี่
ถูกต้องครับ
<chuckles>
เออ
<chuckles>
เอาแล้วไงเราเหลือ2คนนะครับเพราะว่าถ้าใครดูคลิปที่แล้วเนี่ยจะเห็นว่ามีพี่โค้ก
อา
กลับไปตั้งแต่เช้าแล้วนะครับหนีกลับไปรถสบายแล้ว
ครับ อา
ว่าถ้าพี่โค้กกลับมากับเรา3คนเนี่ยไม่มีที่นั่งนะ คันนี้แม่งหัวเดี่ยวมี2ที่นั่งเท่านั้น
กลางนั่งไม่ได้ด้วยคันนี้
กลางก็นั่งไม่ได้นะครับ
ครับเพราะความพิเศษคันนี้คือเป็นนอกจากเนี่ย 4x4 แล้วเนี่ย
อืม
ยังเป็นเครื่อง 2008 เทอร์โบแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ด้วย
ใช่ ใช่
อา
พอเป็นเกียร์ออโต้นะครับตัวเบาะมันเปลี่ยนไปไง
ครับ
เบาะมันจะกลายเป็นแบบ50-50เพราะว่าคอนโซลกลางเนี่ยมันจะเป็นคอนโซลกลางที่เป็นคอนโซลแบบ
อืม
เกียร์ออโต้ซึ่งจะเหมือนในตัวของ ในตัวที่เราขับมา Hilux Revo ทั้งหมดเลยนะ
อาครับ
มีโหมด Power มี โหมด Eco เหมือนกันใช่เหมือนกันหมด
GR Sport ตัวนั้น เลือกได้เหมือนกัน
นะครับ
ครับ
ก็นี่แหละครับเดี๋ยวเราไปรับของส่งของกันหรือเราไปส่งของมาแล้วนี่กำลังตีรถกลับโรงงาน
<chuckles> อาครับผม
นะครับเด้งเงิน feeling เป็นไงบ้างอ่ะ พอเราคุยขนาดนี้แล้วครับ
<coughs> ไอแล้วพี่เอ๋ <coughs> พอถาม feeling ไอจริงนะครับคือต้องบอกว่าเมื่อกี้แชร์ให้พี่เอ๋ไป คันนี้จริงๆแล้วออฟเคยขับตัวหัวเดี่ยวเนี่ยเฉพาะในสนามที่บุรีรัมย์ล่าสุดตอนที่เราไปเมื่อปลายปีที่แล้วพี่เอ๋ที่เป็นตัวไฟฟ้าตัวไฮโดรเจนใช่
อ๋อ อ่ะพวกนั้นเป็นหัวเดี่ยว
แต่ต้องบอกว่าบนถนนเนี่ยขับทางไกลๆไม่เคยขับหัวเดี่ยวมาก่อนเลย
อืม
อันนี้เป็นครั้งแรก
อืม
แต่เอาจริงๆนะพี่เอ๋ออฟรู้สึกว่าเอ้ยมันขับง่ายกว่าที่คิดฮะ
อ่า
รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ต่างกันกับพวก4ประตูหรือรถแคปสักเท่าไหร่เลย
ใช่
อืม
คือเอาจริงๆครับรถมันไม่ได้มีความยากง่ายต่างกัน
ครับ
มันจะไปยากก็คือตอนบรรทุก ถ้าแบบพวกบรรทุกหนักบรรทุกสูงเพราะอะไรรู้ไหมเราจะมองไม่เห็นด้านหลังแล้ว
อา ครับ อา
ถ้าคันนี้ไปเป็นตีตู้ทึบ
ครับ
หรือไปทำเป็นรถคอกหนักๆขนของใช่ไหมมันก็จะไปยากเรื่องของการขับเพราะว่า
ครับ
option off เกียร์ถอยหลังเราไปปุ๊บ
อืม
กล้อง
ไม่มี
ไม่มี
<chuckles>
เออ
ครับผม
ไร้ซึ่งอุปกรณ์อำนวยความสะดวกและความปลอดภัย
อา เน้นการใช้งานจริงๆครับ
อ่า
อามีครับมีระบบช่วยเหลือการถอยหลังครับพี่เอ๋
อะไรครับ
ก็คือไล่พี่เอ๋ให้ลงไปดูข้างหลังให้หน่อย <chuckles>
เอาอีกแล้วครับน้องว่าถูกต้องครับถ้าเกิดสมมติว่าพี่เอกเป็นคนขับพี่เอกก็จะบอกว่าออฟครับออฟช่วยดูข้างหลังหน่อยว่าเรา
อา
ใกล้อะไรหรือยังชนอะไรหรือเปล่า
ไม่มันอันตรายนะพี่เอ๋เพราะว่าข้างหลังเนี่ยจริงๆช่วงมันยาวนิดหนึ่ง
ฮะ อืม
แล้วก็กระจกเนี่ยเขาพยายามทำมุมมองให้มันเห็นเนี่ยวัตถุได้ใกล้กว่าความเป็นจริง
อืม อืมอืม
นะโดยเฉพาะกล้องมองหลังเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมุมมองระยะเนี่ยมันอาจจะมีการผิดเพี้ยนจากความจริงอยู่บ้างให้คนไปช่วยดูดีที่สุดหรือไม่งั้นก็ต้องติดกล้องเพิ่มกัน
อ่าฮะ อ่า อืม
จะปลอดภัยมากกว่านะครับ
คันนี้มัน5ขอนะเป็นช่วงยาวเขามีช่วงสั้นด้วยนะ
อืม อืม
เออแต่ก็แล้วแต่ใครอยากได้แต่ว่าแน่นอนซื้อบรรทุกอ่ะยังไงก็ต้องช่วงยาวเพราะบรรทุกได้เยอะ
อา ได้เยอะกว่า
นะครับได้นั่นมากกว่า
ครับ แต่ว่าจุดหนึ่งที่เห็นชัดเลยพี่เอ๋คือเรื่องของตัวช่วงล่างว่าต่างกับตัว GR Sport ที่ขับมาอย่างได้ชัดเพราะแน่นอนเครื่องเดียวกันเกียร์เดียวกันเนี่ย feeling เนี้ยมันก็แทบไม่ต่างกันยกเว้นว่าตอนเนี้ยรถมันเบามาก
โอเค อืม
ความเร็วปลายช่วงไหลมาพี่เอ๋มันแบบปรื๊ดปรื๊ด
ดีไหม
สบายมาก
เออ
โอ้เร่งแซงนี่ไม่ต้องห่วงเลย
เออ
แต่ว่าช่วงล่างด้านหลังครับถ้าอยู่บนถนนเนี่ยปูน
อ่าฮะ
ช่วงเมื่อกี้สระบุรีใช่ไหมพี่เอ๋
อ่าฮะ
โอ้โฮช่วงนั้นนี่บันเทิงเลยครับ
เป็นไง
โอ้โฮแบบเต้นเลย
นั่นแหละคือสิ่งที่อยากจะให้ออฟอะได้สัมผัสครับ
อืม เต้นตลอดเวลา
เพราะว่าน้องออฟเองยังไม่เคยสัมผัส
อา
เพราะว่าตอนที่เราคุยในเรื่องของกระบะตัว Hilux Revo อ่ะ
ครับ
ก็แทบจะยังไม่เคยออฟโรดจ๋าๆหนักๆ ก็ให้น้องออฟไป
ใช่
แล้วนี่ก็เหมือนกันก็อยากให้น้องออฟรู้ว่าเวลาวิ่งบนถนนที่เป็นลาดยางเรียบๆแบบนี้เป็นยังไงถนนปูนเป็นยังไงนะครับ
ครับ
มันยากไง คือรถยืมหรือรถที่จะให้สื่อมารีวิวที่เป็นหัวเดี่ยวแบบนี้มันไม่มีนะ เอาจริงๆ
อืม
น้อยมากครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เขาอะอยากให้เราไปเอาตัวท็อป เอาตัวขาย
ครับ
แต่รถที่ใช้งานจริงๆเนี่ยแทบจะแบบไม่ค่อยได้สัมผัส
อืม
นี่ก็ได้สัมผัสเอาละ
นั่นแหละครับแล้วในมุมมองคนนั่งบ้างพี่เอ๋คนนั่งรู้สึกยังไงครับ
โอเคมาก เพราะว่าสบายไม่ต้องขับ
อืม <chuckles>
<laughs> ไม่ต้องนั่นอะไรเลย
Autopilot ครับ
Autopilot
อา
คือถามว่ามันมีความรู้สึกเด้งไหม
อันนี้เนี่ย
คนนั่งเนี่ย
ผาขรุขระเนี่ยพี่เอ๋
เนี่ยยางมะตอยปะซ่อมถนนเนี่ยนะครับ วิ่งอยู่เลนขวาสุด คือรู้สึกสะเทือน
อืม
แต่ก็ไม่ถึงขั้นนมเด้ง แต่รู้สึกอย่างหนึ่งนะ
อืม
ที่พี่เอ๋นั่งมาตลอดทางที่ออฟขับเนี่ย
ครับ
รถแม่งไม่ดีดว่ะ แปลก
ใช่
หลังอ่ะ ส่วนใหญ่ถ้าเกิดเราจะเจอรถที่เป็นแบบเบาๆแบบนี้นะครับ
เออ มันจะดีดกว่านี้ไหมพี่เอ๋
มันจะดีดเด้งกว่านี้
อา
เท่ากับว่าแสดงว่าในตัวของ Revo D นะครับ และตัวหัวเดี่ยวที่เป็นขับ4ตัวนี้เนี่ย
อืม
เฮ้ย มันมีจุดนี้ เพราะว่าพี่เอ๋ได้ลองขับในตัวหัวเดี่ยวที่เป็นขับ2
อืม อืมครับ
ดีดกว่านี้
อา
คลิปพี่เอ๋ลงไว้แล้วนะครับ มีคลิปที่พี่เอ๋ขับหัวเดี่ยวนะครับ แบบนี้แหละ แต่ว่าเป็นขับ2
อา
ไม่เหมือนกันนะ
ครับ
ไม่เหมือนกัน อันนี้เนี่ย
อืม
เฮ้ย แม่งดีกว่าเว้ย มันดูเหมือนมีกระดอนอะแต่มันแบบหนึบหนึบหนึบ
อืม
เหมือนรถแต่ง
อืม
ถ้าจะมองเหมือนแบบเหมือนพวกรถแต่งที่มาดึกเด้งดึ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 งอย่างเงี้ย
อา อา
แต่มันไม่ได้เด้งแบบดีดแบบ โอ๊ย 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 อะไรอย่างเงี้ย แล้วมีเสียงด้วยนะ
<chuckles>
นะ
เสียงอะไร
นั่นแหละ
<chuckles> เอาจริงเนี่ย
ทำทำไม
คันนี้เอาว่าถ้าต้องให้แบบตีรถเปล่าและขับทางไกลๆเนี่ยเฮ้ยโอเคอยู่นะ
โอเคอยู่
พี่เอ
โอเคอยู่ เพราะว่าตอนที่เขาขนน่ะ ที่ไปดูคลิปนะ เสิร์ชนะ ไดอาลาวนะครับ น้องเขาขน
ขนน้ำ
น้ำมาข้างหลังประมาณ 600-700 กิโล
ครับ
ใช่ไหม เป็นแบบ 70 แพ็คอะนะครับ
อา 650โลได้ประมาณนั้นครับ
650 โลประมาณนะ เขาบอกว่านุ่มนวลมาก มาสบาย ไอเราสองคนก็คิดว่าเราจะได้มา
อืม
เฮ้ย ขากลับกรุงเทพเราคงนุ่มนวลแบบ
อา ชิลๆแล้ว
เปล่า ตื่นเช้ามาปุ๊บ
<chuckles>
เอ้า ยกน้ำออกหมดเลยเว้ย เอาน้ำไปบริจาค เอ้า ชิบหายแล้วทีนี้นั่งเด้งกันสิครับ แต่มันไม่
ดีกว่าที่คิดนะเพราะว่า
ดีกว่าที่คิด มันดีกว่าที่คิด มันไม่ได้เด้งขนาดนั้นนะครับ เนี่ยน่าเสียดาย หรืออาจจะเพราะกระเป๋าเสื้อผ้าของออฟไปนึง
เป็นไปได้นะพี่
เนี่ย อยู่ไหม อยู่ไหม
น่าสัก5โล <chuckles>
ยังอยู่ เฮ้ย ของยังอยู่เว้ย นะครับ ก็ข้างหลังเราใส่กระเป๋าเสื้อผ้า แล้วก็เก้าอี้
นิดหน่อย
2 ตัว
เอาจริงไม่น่ามีผลนะ
ไม่มีผลหรอก
<chuckles>
พูดให้เป็นกำลังใจเล่นนะครับ
พี่เอ๋ปีนไปนั่งข้างหลังดูไหมพี่
อย่าเลย
<laughs>
มันจะหัวแดงร้อนเลยนะ ดูถือแดดร้อนเปรี้ยงเลยนะครับ
เออโอ้พูดถึงเรื่องนี้ครับต้องบอกว่าแอร์หนาวมากพี่เอ๋
เป็นไง
เออ
นี่เขาติดฟิล์มมาให้เรานะแต่ว่า
ครับ ให้ดูน่าจะพอเห็นประมาณนี้ประมาณนี้
พอมัน นี่เห็นนะ
ประมาณนี้เข้มระดับหนึ่ง
แล้วก็แอร์เนี่ยไม่ได้เป็นดิจิตอลเหมือนตอนใน GR แล้วนะ
อาครับ
เป็นมือลูกบิดหมุน
อาการใช้งาน
แต่อันเนี้ยพี่เอกอยากให้ออฟดูนะถ้าออฟดู
ครับ
layout ของคันนี้นะ ใน Hilux Champ ไม่มีไอ้นี่นะ
อา
ฟังก์ชันที่เราจะปรับลมเข้าอะไรไม่มีนะ
เป่าเท้าเป่าอะไรอย่างงี้ไม่ได้ ครับ
จะมีแค่ลูกบิดหมุนแล้วก็ปรับ AC เท่านั้น
อา
เนี่ย แล้วก็พอคันนี้เป็นขับสี่ก็จะมีลูกบิดเพิ่มขึ้น
อาระบบขับเคลื่อน
นะฮะ
อืม
เฮ้ยแต่มี diff lock ให้
อา
แต่เรื่องของ DAC ที่เราทดสอบในคลิปที่แล้วที่เป็นไม่มีนะ
ไม่มี
อันนี้ก็
อา
option พวกนี้หายไป
ขึ้นลงทางลาดชันไม่มีตัวช่วย
ไม่มี
ครับ
Hill Assist ก็ไม่มี
ครับ
นะครับ นี่ แต่ราคาคันนี้นะ เดี๋ยวพี่เอ๋บอกตอนนี้ก่อนย้ำอีกทีก่อนเดี๋ยวพี่เอ๋จะขออนุญาตขับ ราคาคันนี้
เป็นไงครับพี่เอ๋ราคาคันนี้ครับ
ราคาในเกียร์ ธรรมดาก่อน
เกียร์ธรรมดาครับ
724,000 บาท
โอ้
พอมาเป็นเกียร์อัตโนมัติคันนี้นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 776,000 บาทครับ
อ๋อราคาก็ต่างกันหลักหมื่นหลักหมื่นเป็นเกียร์ออโต้
คือใครอยากได้รถขับเคลื่อน4ล้อในราคานี้พี่เอ๋ว่ามันก็น่าสนใจนะแต่ถามว่าถ้าจะเลือกเกียร์ธรรมดากับเกียร์อัตโนมัติพี่เอ๋เลือกเกียร์อัตโนมัติแล้วนะ
อืม อ้าวเหรอพี่เอ๋ทำไมล่ะครับ
เกียร์ธรรมดาพี่เอ๋โคตรกลัวเลยอะ
<chuckles>
โคตรกลัวไปออฟโรดแล้วเกียร์ธรรมดาขับยาก
อา
แต่สมัยก่อนอะต้องบอกแบบนี้นะครับว่าเขาก็ขับเกียร์ธรรมดากันนะ แล้วรถอะก็ไม่ได้มีกล้องเหมือนแบบนี้นะ
อืม อืม
คือคันนี้แม่งเหมือนยุคโบราณเลยอะ
อืม
คือไม่มีกล้องไม่มีอะไรเหมือนกัน
ครับ
เขาก็ยังขับกันมาได้ตั้งนานนะ
อืม
ไอ้มุมมองนี้บางคนอาจจะมองว่า ไม่มีกล้องก็ได้ไม่จำเป็น
อืม
เขาก็เลยไม่ใส่ให้เพราะมันทำราคาได้ถูกไง
อืม
นี่มันก็เลยเป็นเหตุผล
เอากล้องตัวละเท่าไรเองพี่เอ๋
ฮะ
<chuckles>
ก็ไม่รู้นะมันอาจจะมีต้นทุนที่แพงก็ได้นะเพราะมันต้องรวมถึงจอนะ
อาครับผม
เพราะจอเนี่ยจะเป็นจอที่ไม่เหมือนกับที่อยู่ในตัวของ
อา
ใน GR ในตัวPrerunner ก็ไม่ใช่
ครับ
Rocco ก็ไม่ใช่คนละจอกัน
เพราะว่าคล้ายแค่ดีไซน์ต่างนิดหน่อยแต่ก็ที่ยังรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะ
ให้
เออ
นี่นะครับแต่เสียบสายด้านบนนะเพราะไอ้นั่นจะเสียบสายด้านล่าง
ครับ อืม
อันนี้ต้องเสียบสายกับตัวจอเลย
ก็เรียกว่าอย่างน้อยก็เป็น
นะครับ
option ที่ปรับมาเพื่อคนขับยุคดิจิทัลมากขึ้น ขับส่งของต้องการดูแผนที่ไปด้วยอันนี้ไม่ยากแล้วอา
มีให้
มีให้มา
นะครับอันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะครับจริงๆแล้วรถมันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะก็อยากให้ทุกคนได้รู้เรื่องของ feeling นะครับเป็นไงตกแต่งพลาสติกล้วนๆไ
อืมครับ ความทนทานพี่เอ๋
ม่มี soft touch แต่มีผ้ามาให้นะคันนี้ไม่ได้มีหนังเลยนะ
อาบอกอยากนุ่มให้จับมือคนข้างๆแทนเฮ้ย
มีผ้า เอาเวลาเราไปส่งของไปนู่นไปนี่ส่วนใหญ่เราก็จะเอาแฟนเรานั่งข้างกันไปฮะแต่เวลาตอนยกมันไม่รู้ว่าจะใช้แฟนลงไปยกของหรือเปล่า
อา <chuckles>
นะครับอันนี้
แฟนน่าจะใช้เรามากกว่าเออ
เอาไปลงไปยกของนั่งอยู่ในรถอย่างเดียวพออะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออนะครับ
นะครับนี่ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งมุมมองนะครับให้เราเห็นว่าในตัวหัวเดี่ยวของทางตัว Hilux Revo เนี่ยเป็นยังไงอันนี้เขาเรียกว่า
อืม อืม
Standard Cab
ครับ
ของเขานะครับไอตัวเครื่องยนต์เนี่ยในรุ่นนี้มีให้เลือกตั้งแต่ 2.8 และ 2.4 ก็เลือกเอา 2.4 ขับ 4 ก็มี
อืม
นะครับ แล้วก็เกียร์ธรรมดาก็มีนะครับขับ 2 ก็มีแล้วแต่เลือกเลยอันนี้นะครับโตโยต้าก็มี choice มาให้เลือกแต่ว่าสุดท้ายอ่ะอย่างที่เราคุยในคลิปก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะคลิปของพี่ศิลป์คลิปของพี่โค้กกับออฟเนี่ยเครื่องยนต์แม่งกินน้ำมันใกล้เคียงกัน
อืม
แต่อันเนี้ยเห็นไหมออฟเราจะไม่มีอัตราเฉลี่ยนะ
ไม่มีครับ แต่อันเนี้ยลองสังเกตจากเกจวัดน้ำมันก่อนแล้วกันจริงๆอาจจะตอบยากนะครับเพราะว่าเกจวัดน้ำมันส่วนใหญ่เนี่ยมันไม่ค่อยคงที่อะคือการลดมันไม่ค่อยเท่าน้ำมันที่ใช้จริงแน่ๆแต่ตอนนี้เราขับมาแล้วประมาณ85โล
อืม ครับ
นะครับเมื่อเช้านี้เขาเติมมาเต็มถังเลยตอนเนี้ยยังไม่พ้นขีดตัว
อืม
F เลย
โอ้โห
ขีดสุดท้ายเลยพี่ลดลงมานิดเดียว อืม
เดี๋ยวจะมาดูว่าถ้าเป็นพี่ออฟมานั่งตรงนี้จะนั่งได้ไหมแล้วถ้านั่งไม่ได้อาจจะต้องสลับในเรื่องของกระเป๋าไปไว้ตำแหน่งตรงนั้นแทน
แต่ต้องบอกพี่เอว่าออฟสูง180อันนี้ขับอยู่ท่าสบายนะพี่เอข้างหลังออฟบอกเป้เอาไว้เหมือนกัน เออก็ยังได้อยู่
แต่ออฟบอกหัวหมอนชนแล้วนะ
เอาล่ะครับเบียดเบียดเลยใช่ไหมพี่เออ่า
ตรงเนี้ย ถ้ามาตรงเนี้ยพี่เอ๋เลื่อนออกมาจากตำแหน่งที่เบาะนะประมาณคืบนึงประมาณเนี้ย
โอเค
เดี๋ยวเรามาดูสลับกันนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับ
เดี๋ยวต้องดูกัน
ครับเราสลับตัวมาเรียบร้อยนะครับแล้วก็ การสั่นสะเทือนของเราก็เริ่มรู้สึกมากขึ้นนะฮะเพราะว่าเราวิ่งเส้นคู่ขนานด้านนอก นี่ก็อย่างที่เห็นตอนนี้นะครับออฟเป็นคนนั่งบ้างอ่ะถามออฟในฐานะเป็นคนนั่งดิเป็นไง
ครับ โอ้โห จะบอกว่า <laughs> ขอเปลี่ยนคำพูดทันไหมพี่เอ
<laughs>
คือไอ้100 กิโลตะกี้เนี้ยทางมันเรียบมาก
ครับ
แต่พอช่วงเนี้ยทางมันเริ่มสะเทือนเนี่ย รู้สึกได้เลยว่า มันเป็นอีกสไตล์หนึ่งจริงๆเออครับผม
เราเข้าข้างในแล้วกันนะ เราวิ่งข้างนอกเราจะรู้สึกว่า bumpy เยอะหน่อย
เออ ครับ คือพอท้ายรถมันไม่มีอะไรบรรทุกอยู่อะครับ
ครับ
มันมีแรงสะเทือนอย่างเห็นได้ชัด
อืม
แต่ถามว่าถึงขนาดแบบ นั่งไม่ไหวเลยไหมอยากจะออกจากรถทันทีเลยไหมก็อาจจะไม่ได้ขนาดนั้น คงอารมณ์ประมาณเหมือนตอนที่นั่งรถสองแถวพี่เอ๋แล้วมีเราอยู่บนรถคนเดียวอะ
อือฮึ อ๋อ
เออมัน feeling นั้นเลยคือผมเป็น
แล้วพี่เขาก็ขับไปแล้วเราก็นั่งกันเด้งเด้งเด้ง
อาใช่ๆเพราะว่ามันแบบเดียวกันเลยก็คือเป็นรถเปล่าที่มันแทบไม่มีน้ำหนักบรรทุก
อ่าฮะ
มันก็จะมี feeling คล้ายกันอยู่
อืม
นะครับแต่ต้องบอกว่ามันรู้สึกได้เลยนะว่าไอ้ข้างหน้าจริงๆเนี่ยมันนุ่มกว่านะแต่เวลาลูดผ่านล้อหลังเนี่ยแรงสะเทือนมันอยู่ที่ทางด้านหลัง
อืมอืม ก็คือดีดนั่นน่ะ
ชัดเจน
มันจะมีดีดเข้ามานะครับมีดีดเข้ามาแต่ว่าพี่เอ๋มันมีจับอาการได้นะถ้าใครได้ดูคลิป
มันดีดหลังเข้ามา ครับผม
ตอนพี่เอกคุยกับพี่สินน่ะ
อา
ในตัวของไอตัว Prerunner นะเฮ้ยพี่เอกมีความรู้สึกว่ามันใกล้เคียงกันว่ะ
เออครับ อืม
นิดนึงนะแต่อันนี้มันหนักกว่าคือเวลาขับรถเปล่าเพราะไอ้นั่นก็นั่งกัน2คน
อืม อย่างงี้ไหมพี่เอ๋
มันมีช่วงแบบดีดด้านหลังขึ้นมาให้รู้สึกนิดนึงขึ้นมาได้อันนี้มีความใกล้เคียงกันอยู่นะครับแต่ว่าอันนี้น่าจะหนักกว่านะครับแต่พอเป็นทางแบบ
อา นิดหนึ่งๆ อืม
cruising เรียบๆอย่างเงี้ยเนี่ยจะโอเค
โอ้สบาย
แต่จุดหนึ่งเมื่อกี้นี้ลืมคุยกับออฟเรื่องเสียง
ครับ
ตอนนี้พี่เอกเข้ามาสิ่งหนึ่งที่พี่เอกได้ยินคือเสียงกระจกบังลมหน้าเนี่ยพี่เอกยังมีความรู้สึกว่าลมมันยังไม่ค่อยปะทะมากนะแต่พี่เอกได้ยินเสียงอยู่ข้างหูอ่ะ
อืม อา <chuckles>
คือตอนเป็นคนนั่งจะจับอาการเรื่องเสียงไม่ค่อยชัดเจน แต่พอมาเป็นคนขับพี่เอกจะได้ยินเพราะว่าพอพี่เอกกดคันเร่งไปความเร็วเพิ่มขึ้นไปตามที่เรากดเนี่ยเราจะได้ยินเสียงตรงนี้ดังมากขึ้นแต่ตอนนี้ผ่อนมาอยู่90กิโลเมตรเบาลงเมื่อกี้นี้วิ่ง100
อืม อาครับมันน่าจะวนมาจากไอ้กระจกหลังอะพี่เอ๋
อ๋อ
ที่มันวนมาจากตรงรอยต่อระหว่างหัวกับ
อ่าฮะ
cab อะ เออแล้วเสียงมันตีย้อนขึ้นมา
เนี่ย
เป็นพวกลม
ถึงได้ยินอยู่ตรงข้างหูแต่ข้างหน้ามันเลยแบบดูไม่ค่อยชัดเจน
ครับ ใช่ ครับ
แล้วก็ล้อ คันนี้เป็นกระทะล้อ17นิ้ว
อืม
เป็นไงบ้าง ดูพอเมื่อกี้เราออกไปดูข้างนอกนะ
ครับ
เฮ้ย รถแม่งสูงว่ะ
อืม
เนี่ยพอมานั่งขับจริงๆเป็นคนนั่งยังรู้สึกไม่เท่าไหร่แต่พอมาเป็นคนขับแล้วว่ะมองเห็นแล้วแม่งสูงจริง
เนี่ยข้างหน้าเนี่ย CX-5 อยู่ข้างหน้าเรานี่สูงกว่าเขาอย่างเห็นได้ชัด
มองเห็นแบบหลังคาเสียค่าได้เลยอ่ะ
จริงๆคันหน้าคันนี้ Everest นี่ไล่เลี่ยกันเลยนะพี่เอ๋ตำแหน่งการนั่งนะ
ใกล้เคียงนะใกล้เคียงนะใกล้เคียงนะ
อืม
เนี่ย แต่ว่าพี่เอ๋อยากใจร้ายกับออฟจริงเลยอ่ะลูดซ้าย
ครับ เอาเลยครับพี่เอ๋ ถ้าไม่เกรงใจครับ
ไม่เกรงใจ
ข้าวปั้นที่เพิ่งกินไปเมื่อกี้ <laughs>
<laughs> เพราะอะไรรู้ไหมว่าเส้นนี้เป็นเส้นที่พี่เอ๋ขับรถหลายคันนะ
อา
ไปทดสอบที่มวกเหล็กเมื่อกี้เราผ่านมวกเหล็ก
อาครับ
พี่เอ๋เอาทั้ง Raptor
มวกเหล็ก
2.0
ครับ
ช่วงล่างฟ็อกวิ่งลูดซ้ายแบบนี้เหมือนกัน
อืม
เชื่อไหมมันวิ่งนะแทบจะแบบไม่ไปเลนอื่นเลยอ่ะไม่รู้สึก
ครับ อืมอา
แต่ขับคันนี้
ครับ
อาจจะต้องขอกลับไปอยู่เลนขวา <laughs> เพราะรู้สึกดูดิ แม่งแตกต่างกันในเรื่องของช่วงล่างเห็นได้ชัดนะครับ
อืม ครับ อืม
แล้วก็การขับสบายเนี่ยสำหรับพี่เอ๋นะเหมือนที่ออฟบอกเลยว่าขับปกติเลยไม่ว่าตอนที่เราเมื่อวานเราขับในตัวของ GR Sport นะหรือในตัวของ
GR
Rocco Prerunner
ครับ
เหมือนกันนะครับ feeling เหมือนกันไม่ได้มีความแตกต่างสูง position มองขับสบายนะครับแต่มันมีแค่ในเรื่องของ ช่วงล่างนั่นแหละ
อืม
ช่วง bumpy ที่เราจะมีความรู้สึกเราจับได้เลยว่ามันไม่เหมือนกันเลยแตกต่างกันชัดเจนนะครับ
อืม
แล้วก็คันนี้พี่เอ๋จำแหนบบรรทุกไม่ได้ฮะ
อืม
ว่าแหนบบรรทุกข้างหลังเนี่ยมัน3แผ่น หรือ5แผ่นนะครับเพื่อนๆลองคอมเมนต์มาเพราะว่าเราไม่ได้ดูแล้ว เพราะว่าข้างหลังเนี่ยแหนบมันก็จะมีความรู้สึกว่าแตกต่างกันเพราะว่ามันต้องใช้งานในการบรรทุก
ครับ
ใช่ไหมครับมันก็ต้องมีการแบบแข็ง กระร่างกว่า
อืม
นั่นเองนะ
แข็งแกร่ง
แข็งแกร่งบรรทุกได้เกิน ไม่เกิน1ตันแน่ๆแต่คันนี้น่าจะ3ตันได้นะไหว
อืม 3 ตันเลยเหรอพี่เอ๋
3 ตัน3ตัน
อืม
ไหวแชสซีเขาแข็งแรงไม่หักแน่ๆ
ครับ จริงๆสเปคโรงงานคือตันหนึ่งถ้าเดิมๆใช่ไหมครับอ่ะก็ต้องไปทำต่ออะไรกันอีกที
สเปคโรงงานตันหนึ่ง ถ้า3 ตันก็ไป เพิ่มแหนบไปอีกสักตันหนึ่ง
อ่าไปติดโช้คไฟ
ใช่
โช้คไฟเพิ่ม
นั่นละเราถึงจะเห็น
ล้อล้น
ล้อล้น
อ่ามีสูตรอยู่
ก็นี่ไงเขาถึงให้เรากระทะล้อมาอยากจะไปเปลี่ยนล้อเองอยากจะไปทำอะไรเองไป
อ่าครับ อืม
แต่ว่าในรถในแบบนี้เนี่ยมันก็เอาไปทำเป็นรถคอกได้นะ
อืม
แล้วก็ไปทำเป็นรถใส่เป็นแบบเพลาลอย
ครับ
นะครับก็เปลี่ยนเพลาท้ายไปเอาของบางทีเขาก็เอาของรถ6ล้อ พวก
อื ม
Isuzu Elf หรือพวกของอะไรที่แปลงง่ายๆเนี่ยมาจับใส่
อืม อืม
นะครับแล้วก็บรรทุกหนักๆเลย
อือฮึ
ไหวนะครับ
อือฮึ
ก็ได้อยู่ คือแชสซีมันเป็นแชสซีที่มันแกร่งอ่ะมันแข็ง
อืม
นะครับมันทนมันก็เลยจะเป็นที่นิยมที่เขาจะเอาพวกหัวเดี่ยวอย่างเงี้ย มาขนของแล้วขนทีก็ต้องทำ เขาเรียกอะไร ทำจำนวนให้ได้มากเพื่อให้คุ้มกับต้นทุนใช่ไหมกำไรอะไรเงี้ยมันอยู่ตรงนี้เลยนะการจะซื้อรถเนี่ยก็ต้องรู้ว่ารถมันทุกได้มากน้อยแค่ไหนเพื่อเราจะได้แบบเฮ้ยขนต่อเที่ยวเนี่ยขนได้เยอะ
อ่า อ่า ครับ ครับ
แต่การทรงตัวตัวเปล่าเนี่ยก็ทำได้ดีนะดูดิ เนี่ย
อืม
เข้าโค้งกว้างๆนะครับ
โอเคเลยนะพี่เอ๋
โอเคโอเคเหมือนที่เอ๋บอกอ่ะพี่เอ๋เคยขับไอ้เจ้าตัวเตี้ยของเขาที่เป็นขับ2อ่ะ
ครับ
standard cab เหมือนกันอย่างเงี้ย วิ่งแบบออกตัว1เอียด2เอียดเลยนะ
อืม
แต่นั้นเกียร์ธรรมดา
อืม
อันนี้ก็จะฉิวๆหน่อยสบายๆแต่แรงม้า204แรงม้าเหมือนกันกับในตัว GR นะเครื่อง 2.8 เขาเหมือนกัน
อืม
นะครับการกดคันเร่งของเราก็เลยไม่ต้องกดคันเร่งเยอะค่อยๆแตะรถมันก็วิ่งขึ้นแล้วเนี่ย
ถ้าถามพี่เอ๋ทำไมคนซื้อหัวเดี่ยวต้องซื้อตัวนี้4x4พี่เอ๋
จริงๆ 4x4 อ่ะ การจะซื้อใช้อ่ะพี่เอกคิดว่าคนในเมืองเนี่ยหรือการที่เราพี่เอกจะซื้อคันนี้ไปแค่ไปเป็นแบบทำงานแบบ carry นะ
ครับ
เป็นแบบ J&T หรือไปขนของเนี่ยพี่เอกคงไม่ซื้อหรอก
อืม
เพราะว่าขับ2ธรรมดาก็
ก็พออืม
พอแล้วนะครับแต่ว่าในตัวขับ4เนี่ยมันไปมีผลต่อการใช้งานต่างจังหวัดเผื่อพี่เอกมีไร่กาแฟอยู่บนดอยอย่างเงี้ย
อืม ครับ
รถเนี่ยมันต้องขึ้นดอยไง
อืม
ใช่ป่ะแล้วก็อาจจะต้องเป็นทางหรือไปสวนปาล์ม ภาคใต้อย่างเงี้ย
อืม
เข้าไปซึ่งเป็นทางแบบลูกรังเจอฝนตกซึ่งภาคใต้นี่ชื้นตลอดเวลา
อ่า
การได้รถขับเคลื่อน4ล้อเนี่ยมันก็จะเป็นตัวหนึ่งที่สามารถจะช่วยแล้วพอมันเป็นเนี่ยมันเหมือนคันนี้มันจะยกสูงหน่อยใช่ไหม
อ่า ครับ
มันก็สามารถจะขนของได้เยอะนั่นเอง
อ่า
โอ้แต่เสียงซาวข้างล่างนี่มาเต็มเลยนะเนี่ยผ่านเม็ดกรวด
ครับผมเป็นเสียงเอฟเฟกต์ครับผม
<laughs> ประกายเอฟเฟกต์
กรวดตีขึ้นมาฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้ง
<laughs> นะมันก็เลยต้องเลือกกันว่าเราอ่ะจะซื้อคันนี้ไปที่ไหน นะครับแต่ว่าถ้าสมมติว่าพี่เอ๋อยากใช้งานในเมืองแต่พี่เอ๋ต้องใช้บรรทุกหนัก มันจะมีกระบะแบบนี้นะออฟไปทำเป็นกระบะดัม
อืม อืม
ไปทำเป็นรถดัมขนทราย
อ
ขนดิน
ืม
ทำบ่อดินแต่ว่าไม่อยากติดเวลา
อืม ครับ
เพราะว่ารถดำอ่ะ6ล้อ10ล้อ ติดเวลานะ
อา
แต่เราใช้4 ล้อเนี่ยไม่
วิ่งได้ทั้งวัน
วิ่งได้ทั้งวันนะครับแล้วก็
อา ครับ
มันต้องเข้าไปในถนนที่มันเป็นแบบหมู่บ้านจัดสรรที่ยังแบบเป็นทางโคลนยังไม่
อายังสร้างไม่เสร็จด
มีทางปูน อีย่างนั้น
อ๋อ
มันก็จะต้องใช้เครื่องขับเคลื่อน4ล้อ
อา
นั่นก็คือช่วยเวลาแบบโอ้โหเข้าไปลุยทางแบบเละๆอ่ะ อันเนี้ยมันก็ช่วยเราหลุดพ้นสถานการณ์ต่างๆได้
อืม
ก็แล้วแต่ภาวะของการจะเอาไปใช้งานนะครับอันนี้
อืม ถ้าขับ 2อะชอบแชมป์
ใช่ไหม ขับ2 ชอบแชมป์แต่ถ้าขับ4เลือกไม่ได้แล้วนี่
ครับ เลือกไม่ได้แล้ว
ก็ต้องเป็น Revo นะครับเพื่อนๆมีความเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันมานะครับว่าชอบแบบไหนนะครับแล้วพี่เอกก็จะสรุปตอนท้ายสักหน่อยหนึ่งอยากให้ทุกคนได้ดูก็คือว่าเจ้าตัวของขับ4คันนี้เนี่ยถือว่าขับสบายเลยนะบรรทุกของขับ
เออ
cruising แบบนี้นั่งคุยกับเพื่อนฟังเพลงดู map นะครับไปส่งของ
อืม
สบาย
อืม
นะครับแล้วก็ พอมันเป็นเกียร์อัตโนมัติอะพี่เอกเชื่อว่าเวลาเราเข้าดงเข้าดอยนะครับทางขรุขระแบบไหนเนี่ยเกียร์อัตโนมัติขับง่ายกว่าเกียร์ manual เพราะเจอมาแล้วกับตัว
อืม
manual นี่เหนื่อยครับออกตัวดับตลอดเวลาเลย
หมายถึงว่าการขับโหมดขับ4ด้วยถูกไหมพี่เอ๋จริงๆเกียร์ออโต้เดี๋ยวเนี้ยมันเซ็ตมาดี
ใช่ใช่ ฉลาด
แล้วก็เกียร์ฉลาดมากนะ
ฉลาดฉลาด
เวลาขึ้นลงทางชันปุ๊บมันทดเกียร์เองแบบ
ใช่
ไวมาก
ใช่ มันฉลาดพอให้เราที่แบบเรามีหน้าที่คือประคองพวงมาลัยอย่างเดียวแล้วก็ขาก็กดคันเร่งอย่างเดียว
ครับ
นอกนั้นไม่มีอะไรที่จะต้องวุ่นวายแล้ว
อืม
ได้หมดนะครับอันนี้ก็เผื่อว่าให้เพื่อนๆได้พิจารณากันเป็นทางเลือกว่าแบบจะซื้อรถนะครับไม่ว่าจะเป็นขับ2ขับ4อ่ะ
อืม อืม ครับ
เดี๋ยวนี้เกียร์อัตโนมัติฉลาดแต่เกียร์อัตโนมัติก็ต้องแลกกับราคาที่เพิ่มขึ้นนะ
อา
ประมาณแบบอย่างน้อยก็ต้องมีสัก 40,000-50,000 บาท
ครับ
แค่นั้นเองนะครับก็ง่ายๆแล้วแต่เพื่อนๆเลยว่า ชอบแบบไหนนะฮะเป็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมานะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับเราพูดคุยกันแบบนี้ให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะครับเราก็ขออนุญาตจบในคลิปแล้วกันนะครับเพราะว่ามันเป็นคลิปสั้นๆนะครับให้ดูแล้วถ้ามีโอกาส เอาคันนี้ มารีวิวแบบใช้งานจริงๆจังๆเป็นเรื่องเป็นราวก็ค่อยว่ากันตอนหน้านะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณน้องออฟนะครับจากที่สุดนะครับ
ครับผม ยินดีครับ
มาเล่าแล้วมานั่งพูดคุยกันทั้งผัดกันนั่งผัดกันขับนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับในเล่าเรื่องรถนะครับให้เป็นกำลังใจกับพี่เอ๋และทีมงานด้วยแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้กับในช่องของพี่ออฟด้วยนะครับ
ครับผม
นี่นะครับเจอกันคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรก็ติดตามกันอ้อลืมครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเราทุกวันครับเอาล่ะไปละครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go.
ไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อด้วยค่ะ